สวัสดีค่ะ นักเรียนป .5 นะคะ วันนี้เรามา เรียนเรื่องการลดราคานะคะ การลดราคา นักเรียนมาดูนะคะ ที่คุณครูเขียนโจทย์ไว้ การลดราคา ลดราคา 10% ของราคาที่ติดไว้ เรามาดูความหมายของการลดราคาก่อนนะคะ การลดราคา 10 ลดราคา 10% ของราคาที่ติดไว้ก็คือ หมายความว่าติดราคา 100 บาท ลดราคา 10 บาท หรือติดราคา 100 บาท ขายจริง 100 ลบ 10 เท่ากับ 90 บาทนะคะ ขายจริง 90 บาท นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูนะคะ มาดูข้อ ตัวอย่างของเรานะคะครูเขียนตัวอย่างไว้ 2 ข้อเรามาดูกันนะคะ ข้อที่ 1 เครื่องคิดเลขนะคะ เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข ราคา 390 บาท ลดราคา 20% ลดราคากี่บาท นะคะลดราคา 20% ลดราคากี่บาท วิธีการแรกนะคะครูปองจะทำแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือ ขึ้นต้นมาวิธีทำ ลดราคา ลดราคา 20% หมายความว่า นะคะ อ้าวการลดราคาเราใช้คำนี้ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนสีนะ ติดราคา ติดราคา 100 บาท ลด ราคา 20 บาท 20 บาทนะคะ ต่อไปเราต้องไปเทียบหนึ่งก็คือติดราคา ติดราคา 1 บาท ลดราคา ลด ราคา 20 ส่วน 100 20 ส่วน 100 นะคะ ต่อไป สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามครูจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว สิ่งที่โจทย์ถามติดราคาเท่าไหร่นะคะ ติดราคา 390 บาท ลดเท่าไหร่ครูจะย่อเอานิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะไม่พอ 390 คูณ 20 ส่วน 100ถ้ามีศูนย์อย่างนี้คุณครูบอกนักเรียนแล้วคือเราตัดศูนย์นะคะ0 100 ตัดกับ 20 0 100 ตัดกับ 390 ก็เหลือ 39 คูณ 2ได้เท่าไหร่คะ ได้ 78 บาท เขาถามว่าลดราคาเท่าไหร่ใช่ไหมลดราคากี่บาทเราก็ตอบเลยลดราคา 78 บาท นะ ตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2คุณครูจะใช้การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเลยนะคะ ติดราคารองเท้า 1,750 บาทลดราคา 8% ต้องจ่ายเงินกี่บาท นะคะต้องจ่ายเงินกี่บาท นักเรียนมาดูนะคะ ติดไว้ ติดไว้ วิธีทำครูเขียนวิธีทำแป๊บหนึ่ง วิธีทำ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อันนี้ไม่เอาละ ลดราคา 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 8% ของราคาที่ติดไว้ ของราคา ที่ติดไว้นะคะของราคาที่ติดไว้ ร้านติดไว้เท่าไหร่คะ เขาติดราคาไว้ ติดราคา รองเท้าไว้ 1,750 บาท ต่อไปเราใช้คำเดิมนะคะก็คือลดราคา ลดราคา ลดราคา 8% ก็คือ8 ส่วน 100ของราคาที่ติดไว้ก็คือของก็เปลี่ยนของเป็นคูณ 1750 0ตัด0นะคะ ได้แค่1ตัวต่อไปนักเรียนมาดู8กับ10นะคะแม่2 2 4 8 2 5 10ต่อไปยังเหลืออีกนะคะ5 1 5 5 3 15เหลือเศษ2 5 5เหลือ35คูณอยู่กับ4นะคะ35คูณ4เป็น140อันนี้เขาลดราคา140แต่โจทย์เขาบอกว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เขาไม่ได้ถามลดราคา จ่ายเงินเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหร่เราก็เอาราคาที่ตั้งไว้ก็คือ1750นะคะลบ140เราต้องคิดต่ออีกนิดนึงนะคะ ลบ0ลบ0 5ลบ4เป็น1 7ลบ1เป็น6แล้วก็1แล้วก็1ไม่มีตัวลบดึงลงมานะคะครูลบเลขถูกไหม0ลบ0 5ลบ4เป็น1 7ลบ1เป็น6 เขาต้องจ่ายเงิน 1,610 บาทนะคะเห็นไหมทำไมเราต้องคิดต่อ เราต้องคิดต่ออีกนะคะ เราต้องคิดต่อ เพราะโจทย์ไม่ได้ถามการลดราคาโจทย์ถามเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ